วันนี้นะครับเรามาเยี่ยมเยียนสวนพี่ปราโมทพงชูนะครับอยู่ที่ตะโหมด นะครับวันนี้นี่ก็เป็นสวนทุเรียน นะครับที่ใช้ปุ๋ยภูตะวันมาปีนี้สองปีแล้ว นะครับแล้ววันนี้รถสิบล้อนะครับก็มาลงปุ๋ยด้วย นะครับนี่สิบล้อกำลังลงปุ๋ยอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวเดินก็ชมด้านในนะครับชมด้านในนะครับว่าสวนที่ใช้ภูตะวันเป็นอย่างไรบ้าง นะครับตรงนี้ นะครับอ่ะ นะครับมาชมด้านในกันเลยนะครับ ตรงนี้เห็นไหม นี่เป็นนะครับใบสวยงามมันแววสวยงามมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ นะครับอ้าวนะครับนี่สวนมาได้นะครับที่ที่ตะโหมด นะครับพัทลุง นะครับนี่เป็น นะครับสวนที่ใช้ปุ๋ยภูตะวัน นะครับเพราะฉะนั้น นะครับภูตะวันนะครับเห็นไหมใบเขียวใบมันใบแววใบสวยนะครับทุเรียนแปลงนี้ทั้งแปลงเลย นะครับก็ใช้มาเยอะแล้ว นะครับสิบล้อนะครับมาลงปุ๋ย นะครับหกคันเจ็ดคันแล้วเจ็ดคันรถสิบล้อแล้วนะครับแล้วก็เป็นโมบายด้วย นะครับของพี่วาโมดนะครับที่มาตรงนี้นะครับซึ่งตอนก่อนนะครับตรงนี้ ทุเรียนเป็นเชื้อราลงนะครับตอนที่ผมเข้ามา ใบไม่มีเลยนะครับแทบจะตายเลยนะครับตอนนี้แก้ฟื้นใบสวยมามากๆนะครับ ปีนี้ได้หลายล้านแน่นอน นะครับก็ฝากนะครับปุ๋ยภูตะวันด้วยนะครับก็มาเยี่ยมเยียนกันได้เลยนะครับที่ สวนพี่ปราโมท นะครับจังหวัดพัทลุงนะครับตรงนี้